สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ GM นัทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแลกแหวน 10S จากเลเวล 59 ให้เป็นเลเวล 68 นะครับ ก็ขั้นแรกนะ เราต้องมีแหวน 10S เหมือนกัน 6 วงนะครับ ก็เข้าไปซื้อใน cash นะครับ เนี่ย เข้าไปใน cash แล้วก็ไป Item Special ไอประดับนะครับ หน้าประดับ ก็ดูเลือกแหวนที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าผมอยากได้แหวนเนี้ยนะ ก็ซื้อมา 6 วงนะครับ โอเค ก็มาเช็คของกัน 6 วงแล้วนะครับ แล้วต่อไปสิ่งที่เราต้องมีในการแลกแหวนนะครับ มีขายอยู่ที่ร้านขายยานะครับ ทั่วไปนะ ก็เมืองพอร์ตก็มี NPC ร้านขายยาก็จะหน้าตาเป็นแบบคนนี้ ครับ
뭔가 맛이 피 필하다 면
ก็ไปที่คุยแล้วก็เลือกร้านค้านะ
포션은 어때?
ร้านค้าใช่ไหมแล้วก็เนี่ยไอเนี่ย หินสีแดง ก็ซื้อมา ครับ แล้วแต่จะซื้อมานะ โอเค พอเราได้มาแล้ว เราก็ เข้าแคชอีกทีหนึ่ง ไปที่หมวดอุปกรณ์ใบวาร์ปนะครับ ไป หน้าสุดท้ายหน้าที่ 9 นะ
어,그나 저 나 이거 마셔도 되는 걸까?
ซื้อใบวาร์ปนี้มา 1571 นะครับ 1571 ดันนางฟ้า แล้วเราก็กดวาร์ปไปนะครับ พอเราวาร์ปมาใช่ไหม ก็คุยกับ NPC ตัวนี้ครับ แมวดำเนี่ย คุยก็เลือกหัวข้อแลกเครื่องประดับนะครับ เนี่ย ก็คุย ดูนะ เรามีแหวนอยู่ 6 วงใช่ไหม ก็นี่แหวนนี้ 10S กดเข้ามาครับ ก็ต้องการแหวน 10S level 59 3 วง ต่อการแลกแหวน 2 วง พอเรากดแลกแล้วเราจะได้แหวนเลเวล 63 มา 2 วงนะครับ และเหลืออีก 3 วงแล้วก็แลกอีกทีหนึ่งครับ โอเค เท่านี้เราก็จะได้มา 4 วงนะครับ ต่อไปนะครับ พอเราได้เลเวล 63 มาแล้วใช่ไหม แล้วก็เข้า cash อีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปหมวดใบวาร์ป ไปหน้า 4 ซื้อหมายเลข 2645 มานะครับ 2645 ซื้อมา ก็ วาร์ปไปนะครับ โอเค พอวาร์ปมาแล้วเรามาคุยกับ NPC ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ก็แลกเครื่องประดับเหมือนเดิมครับ หัวข้อที่2 แล้วเราก็ ดูนะครับ เรามีแหวน 10S level 63 อยู่ 4 วงใช่ไหม นี่ แล้วก็กดตัวนี้ 10S level 68 ที่เราต้องการ ก็ดู มันต้องการแหวน level 63 3 วง เรากดมา เท่านี้เราก็จะได้เลเวล 68 มา 2 วงนะครับ แหวนเลเวล 68 มา 2 วง แล้วเราก็จะเหลือแหวนเลเวล 63 อีก 1 วงนะครับ ก็ จบคลิปแล้วครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนอะไร เดี๋ยวติดตามกันใหม่นะ บ๊ายบาย